สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเฉลยข้อสอบ JBMO ปี 1999 ข้อที่ 3 กันนะคะ โดยจากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าให้ S เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านด้านละ 20 หน่วย และให้ M เป็นเซตของจุดที่ประกอบขึ้นด้วยจุดยอดของ S และอีก 1,999 จุดที่อยู่ใน S จงพิสูจน์ว่ามีสามเหลี่ยมที่มีจุดยอดอยู่ใน M และมีพื้นที่มากที่สุดเท่ากับ1ส่วน10เรามาดู วิธีทำนะคะ อย่างแรกเลยเราต้องหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะคะ พื้นที่ของ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ หาได้จากด้านคูณด้านนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งชื่อว่าสี่เหลี่ยม S นะคะ โดยเราจะแทนเป็น AS ก็คือมาจาก area S นะคะ ด้านละ 20 ก็จะเป็น 20 คูณ 20 เท่ากับ 400 ตารางหน่วย ต่อมานะคะเราก็จะหา จำนวนจุดในเซต M ซึ่งในเซต M เนี่ยจะประกอบไปด้วย จุดอย่างแรกเลยก็คือจุดยอด ของ สี่เหลี่ยม S นะคะ ซึ่งจุดยอดของสี่เหลี่ยม S เนี่ยจะมี 4 จุด ก็คือจุดที่ 1 2 3 4ต่อมา ก็จะมีอีก 1,999 จุดจากโจทย์นะคะที่โจทย์กำหนดให้ ใน สี่เหลี่ยม S จะ ทำให้ได้จำนวนจุดนะคะ ดังนั้นจำนวนจุด ก็ จะในเซต M ก็จะเท่ากับ 4 บวกด้วย 1,999 จุด ซึ่งได้เท่ากับ 2,003 จุดนั่นเองค่ะ ต่อมา เราก็จะหา จำนวน สูงสุด ของสามเหลี่ยม ในเซต M ก็คือเราจะหาได้จาก สร้างจุด 3 จุดนะคะ สร้างจาก สามเหลี่ยมเนี่ยจะสร้างจาก จุด 3 จุด ซึ่ง จุด 3 จุดในเซต M ซึ่งจำนวนจุดในเซต M เนี่ยมีทั้งหมด 2003 จุดใช่ไหมคะ ซึ่งเราจะสร้าง จุด 3 จุดก็จะได้ ก็คือ 2003 เลือก 3 นั่นเองค่ะ ทีนี้ ต่อมาเราก็จะหาสามเหลี่ยม ที่มีพื้นที่มากที่สุด สามเหลี่ยมที่มีพื้นที่มากที่สุด ซึ่งเท่ากับ 1/10 ของ สี่เหลี่ยม S หรือว่า area S นะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยม S ก็คือ สามเหลี่ยม เราจะกำหนดเป็นสามเหลี่ยม ABC สมมุติเป็นสามเหลี่ยม ABC ซึ่ง ABC เนี่ยอยู่ในเซต M โดยที่พื้นที่ ของสามเหลี่ยม ABC น้อยกว่าเท่ากับก็คือไม่เกิน 1/10 คูณด้วย ของ area S ก็คือที่เราหาไว้นะคะก็คือ 400 ตารางหน่วย 0 ตัด 0 ก็จะได้เท่ากับ 40 ตารางหน่วย ทีนี้ โดย หลักการ โดย หลักรังนกพิราบนะคะ โดยหลักรังนกพิราบนะคะ เราก็จะ พิจารณา จุดในเซต M และ การ เชื่อมกันให้เกิดรูปสามเหลี่ยมนะคะ ให้เกิดรูปสามเหลี่ยม ซึ่งเนื่องจาก จุด เราเนี่ยมีจุด เนื่องจากมีจุด 2003 จุด ซึ่ง สามารถสร้างสามเหลี่ยมนะคะ จุด 2,003 จุดเนี่ยเราสามารถสร้างสามเหลี่ยมได้หลายรูปแบบ ซึ่งตามหลักรังนกพิราบ จะต้องมี สามเหลี่ยม อย่างน้อยหนึ่งรูป ที่มีพื้นที่มากสุด ซึ่ง เท่ากับ1/10ของ area S นะคะก็คือ พื้นที่สี่เหลี่ยม S นั่นคือ เราเนี่ยสามารถ สร้างพื้นที่มากสุด ของ รูปสามเหลี่ยม ได้เนี่ยไม่เกิน1/10ของ area S หรือ ไม่เกิน40ตารางหน่วยตามที่เราหามานั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงพิสูจน์ได้ว่า มีรูป มีสามเหลี่ยม ที่มีจุดยอด อยู่ในเซต M ดังนั้นเราจึงพิสูจน์ได้ว่ามีสามเหลี่ยมที่มีจุดยอดอยู่ในเซต M และมีพื้นที่ไม่เกิน1/10ของ area S เป็นจริงนั่นเองค่ะ